ค่ะสวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ชีก็จะพาท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านนะคะมา ดู ถนนหนทางเข้าวัดนะคะซึ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ก็จะทำให้ถนนหนทางค่อนข้างที่จะเละนิดนึงนะคะ การสัญจรของชาวบ้านก็ค่อนข้างลำบากนะคะญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญนะคะก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะเวลาที่ฝนตกมาหนักๆนะคะ เวลาที่พระอาจารย์ท่านออกบิณฑบาตนะคะก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นทางลูกรังนะคะเวลาฝนตกมาดินก็จะเละนะคะ หลังจากที่แม่ชีได้ปล่อยคลิปที่มีญาติโยมซื้อหินคุกนะคะ เพื่อซ่อมบำรุงผิวถนนไปเมื่อคราวก่อนนะคะก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธานะคะก็คือคุณลุงสาครนะคะได้เห็นคลิปนั้นก็เลยได้ร่วมทำบุญนะคะในการซื้อหินนะคะมาซ่อมบำรุงผิวถนนที่ขรุขระนะคะเป็นจำนวนเงิน 3,250 บาทนะคะ แล้วก็ มีญาติโยมท่านอื่นที่ร่วมสมทบด้วยนะคะก็มีคุณแม่จิตติมาบัวคลี่นะคะพร้อมครอบครัวและลูกหลานนะคะเด็กชายกฤษดาวัฒนาเด็กชายภัทรกรเด็กชายภาคินสุขเอี่ยมนะคะ มอบปัจจัยถวายให้กับทางวัดอีก 1,000 บาทนะคะแล้วก็มีคุณป้าหมุนบ้านดอนแดงนะคะอีก500 บาทนะคะ อุทิศแด่แม่ปิ่นอัปปมารกานะคะซึ่งรวมแล้วนะคะก็เป็นเงินที่ญาติโยมร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นเงิน 4,750 บาทนะคะแต่ว่า หินคุกนะคะทางวัดก็ได้สั่งมา1รถพ่วงเลยนะคะรถเป็นรถพ่วงแม่ลูกนะคะซึ่ง1รถพ่วงคันนี้นะคะก็เป็นจำนวนเงิน 9,000 บาทนะคะก็ยังขาดปัจจัยอยู่อีก 4,250 บาทนะคะสำหรับ ญาติโยมท่านใดนะคะสนใจอยากจะร่วมทำบุญบริจาคปัจจัยเพิ่มเติมนะคะในการซื้อหินคุกนะคะซ่อมบำรุงผิวถนนทางเข้าวัดป่าดงแคนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสามารถติดต่อแม่ชีได้เลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องโอนเข้าบัญชีของแม่ชีนะคะเดี๋ยวแม่ชีจะให้บัญชีของทางวัดหรือว่าบัญชีของพระอาจารย์นะคะเพราะท่านเป็นคนสั่งหินคุกมาแล้วก็เป็นผู้จ่าย ค่าหินคุกนะคะที่สั่งมานะคะ แล้วก็แม่ชีก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับญาติโยมทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณลุงสาครนะคะครอบครัวของคุณแม่จิตติมาบัวคลี่และลูกหลานนะคะขออนุโมทนาบุญกับป้าหมุนบ้านดอนแดงนะคะ ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมถวายปัจจัยนะคะให้กับทางวัดในการซื้อหินคลุกเพื่อซ่อมบำรุงผิวถนน ทางเข้าวัดป่าดงแคนในครั้งนี้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้มีความสุขนะคะอายุยืนยาวนะคะขอให้สมหวังในทุกๆสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือชีวิตประจำวันนะคะก็ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ
เฮ็ดยังไงน่ะเอ้ย หัวหมอยตัวน่ะ หิน อู้แม่ชีอย่างตึงอะครับ สู่เขาสู่เขา เฮ้ย โอ้โห มีแห้งถือกล่องวะ <laughs> ดักวล่าง เฮ้ย โอ้ยบ่มีแฮง มึงทายถู
เอ้ยแม่แหงแข็งแรงบ่คักวะ
เอ้ยได้ภาพแล้ว
ถอยถอยถอย ซาก่อนแค่ไปเที่ยวไปไกล
เอาแก
เที่ยวซอยกันเร็วๆเร็วๆ เที่ยวไปไกลเที่ยวไปไกล